นี่อีแม่เปิ้นอยู่บ้านดอนตันเนาะ อันเปิ้นว่าเปิ้นกินกาแฟนี่ อันแม่เป็นจะไดเลยก่อนที่แม่เป็นพยา
เป็นเบาหวานเนาะ แม่เป็นเบาหวาน แล้วก็มากินนี่ เดี๋ยวนี้ก็
หมอเปิ้นให้ลดยาความดัน
หมอแนะนำลดยา ได้กินยาลดความดันแล้ว กินกาแฟเนี่ย
ก่อนตี้แม่บ่ได้กินนี่แม่เป็นจะได ปวดแข้ง
ก็นอนบ่ค่อยหลับเนาะ
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
กินข้าวบ่ลำเนาะ
กินข้าวบ่ลำ นอนบ่หลับ
ทีนี้เราลองมาเปิดใจนี่ แม่กินกาแฟนี่หมดกี่หงละ
สองสามเนาะ
สองถุงเนาะ
สองถุงเหรอ
สองถุง
ทีนี้เป็นเริ่มเข้าแหมจ้ะ อันนี้แกเอากี่หง เปิ้นเอากี่หง เอาหกถุง
หกถุง
หกถุง
นี่เบิ่งดิ แม่เปิ้นว่า หมอเปิ้นลดความดัน ลดความดันแล้ว ยาลดความดัน
ยาลดความดันบ่ได้กินแล้ว
สั่งระงับเลย
ดีแล้วเนาะ
ดีแล้ว
เห็นผลดีเนาะ
เห็นผลดี
อยากบอกไอ้แม่ บอกไอ้แม่ว่าฝากทุกคนที่เปิ้นเป็นพยาธิเหมือนอีแม่นี่เนาะ
ทุกคน คนใดเป็นพยาธิเหมือนแม่เนี่ยเนาะ เบาหวานก็เป็นความดันเป็นหยังก็เนาะ
ความดัน
หันมากินกาแฟนี่เนาะ